เอาควายสาวน้อยแม่นี่ก็บ่ต้องเป็นฟันน้ำนม
ครับผม
อายุเพิ่น 5 เดือนกว่า
ครับผม อายุ 5 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้าน เปิดไว้ 19 คะแนน โอ้ 17 คะแนน ทีแรกว่าสิเปิด 19 วันนี้ลืมข้าวว่าเป็นโบนัส
ครับผม เป็นชุดโบนัสอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
นี่เปิดไว้ 17,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
7,000 บาทเท่านั้น
เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้ม
พ่อว่าดีวะ โอ้ ไปใส่กันบ่
พี่น้องครับ หรือว่าสิเอายกคู่กับตัวที่สองน่ะก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น ยกคู่ใส่กันก็ได้
ครับ เอายกคู่ก็ได้พี่น้องครับ โอ้ เพิ่นกำลังทำธุระเพิ่นอยู่เด้อ
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็น โอ้ย ลำไส้ก็ดี ลำไส้ก็ดี ใส่ปุ๋ยให้ข่อยพร้อม ไม่ล่ะ
โอ้ย ส่วนสูงเพิ่นเท่าใดพ่อ
120 บวกลบเด้อ
ผมสูง 120 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อว่าอยู่หน้าตาก็งาม
โอ้ย ลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านพี่น้องครับ แม่น เบิ่งลำตัวนี่ยาวมากพี่น้อง
นี่ล่ะควายสายพัฒนาผู้หาของใส่เงินเนาะพี่น้อง
ท้ายบักใหญ่พี่น้องครับ เบิ่ง
เออ พุ่น
โอ้ย พุ่นน่ะ
นั่นล่ะนะ จับ
คือเพิ่นง่าย เริ่มเป็นเสียกแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เป็นเสียกเป็นนั่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทย
พี่น้องครับ เอ้า
มา
เนี่ยเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นก่อนพี่น้อง
ราคาหมื่นกว่าบาทก็มีคือกันดิ
โอ้ยจ้ะ
ตาแต้มนั่นเห็นบ่
เนี่ยตา
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อัตลักษณ์ชัดเจนมากพี่น้องครับ นี่ที่สำคัญ
อย่าว่าค่าหมื่นกว่าบ่มีอัตลักษณ์บ่แม่นดิ
กำไลเก้านี่หน้าหลังเด้อพี่น้องเด้อ
สายพัฒนาเฮาเบิ่งหน้าตาโลด สูสีเลยกับตัวที่สอง
ครับ เอาพ่อปล่อยเพิ่นกินหญ้าให้พี่น้องเบิ่ง
เฮ้ย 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 สิเอาแพ็คคู่เลยก็ได้นะ
ครับผม หรือว่าสิยกคู่ไปเลยเนาะ
แม่น
กับตัวที่สองเมื่อกี้นี่ก็ได้พี่น้องครับ เนี่ย ลูกสาวของพ่อเบิ้มพันล้านพี่น้องครับเบิ่ง โอ้ย นี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ เรื่องกินหญ้าพี่น้อง
เฮ้ย เออ
พูดนะ
นะ นะ เออ
หางกะหลายพี่น้องครับ นี่ลำตัวก็ดีพี่น้องครับ เบิ่งกินหญ้า
เฮ้ย เอาตัวนั้นมาใส่กันไว้เป็น
เบิ่งเลยล่ะพี่น้องครับ เบิ่ง
เอาตัว
นี่คือรับประกันการกินหญ้าทั้งคู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เพราะว่าตัวที่สองเมื่อกี้นี่เฮาบ่ได้ให้กินหญ้าให้เบิ่ง
กินหญ้าบ่ดีมาขืนโลดว่ะ
ถ้ากินบ่ดีบ่ต้องเอาพี่น้อง
ว่าตัวใดกินหญ้าเก่งๆนี่ดีๆนี่ข่อยมักมักดิ ข่อยก็บ่ค้านซ้ำ ตัวใดกินแต่ดมแต่กัดแต่ปลายนี่ข่อย โอ้ย ข่อยสิไปอยากเอาไปเวียดพุ่นละ
ครับผม นี่แหละพี่น้องครับ ผู้ใดมักตัวนี้เนาะ ตัวที่สามครับผม เป็นลูกสาวของพ่อเบิ้ม
ค่าหมื่นกว่าบาท เอาไปใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปใส่โตอยู่คอกอยู่นั่นให้พ่อเป็นหมู่เป็นหยัง ครับ เพราะว่าควายนี่เพิ่นเป็นสัตว์สังคมเนาะ เพิ่นก็เป็นสัตว์สังคม เพิ่นก็อยากมีหมู่มีหยังกิน
ครับผม
คือเฮากินตำบักหุ่งนี่ล่ะ เฮากินตัวผู้เดียวมันบ่แซ่บนี่พี่น้อง
ครับ
เออ
เนี่ยพี่น้องครับ เชื่องพี่น้องครับ เลี้ยงง่าย เนี่ยแม่นเด็กน้อยเลี้ยงก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ซื้อให้ลูกให้หลานพี่น้องครับ ให้พ่อให้แม่เนาะ ผู้ใดได้โบนัสหลายๆพี่น้องครับ เนี่ย ครับผม ก็ซ้ำเป็นเงินเก็บเฮาแหล้วเนาะพ่อเนาะ
เงินเก็บเงินออม
กระปุกออมสินเด้อพี่น้องเด้อ กระปุกออมสิน
ดีก็ไปฝากธนาคารอยู่ก็คิดว่าดินี่
ครับ นี่แหละ
ปีต่อปีเลี้ยงใส่กันเบิ่ง บัดนี้ก็ยามขาย เฮาสิได้กำไรจักบาท ดีกว่าเฮาไปฝากธนาคารบ่
ครับผม เนี่ย
เอา
โอ้ ตัวดีพี่น้องครับ ตัวดี
เอาจั่งซั่นล่ะพี่น้อง
ครับผม เนี่ย
เอาอันนั้นเด้อ
ครับ
ไอ้ผู้มาจากไกลกรุงเทพฯกรุงไทยก็ให้ใจเย็นๆ
ครับผม
แม่นรถติดแน่ก็ได้
ครับ
อันใดพอประนีประนอมให้กันก็อย่าฟ้าวใจฮ้อนเด้อ
ครับผม
มาฮอดมาถึงบ้าน ฮอดอันบ้านฮอดซอง ฮอดพี่ฮอดน้องเฮา
ครับ
เฮาจั่งกิน
ครับ
เออ มาฉลองกันเห็นหน้าเห็นตากันสู่คนเด้อ
ครับผม
เออ บ่อึดดอก เพิ่นบ่ขาดตลาดดอกติ
<laughs>
แนวอันนั้นเนาะ
ครับผม
เออ
นี่แหละ
ตลอดปลอดภัย
ครับผม
เอาบาดนี้คอกควายพ่อใหญ่ไก่ก็ขอสดุดีกราบด้วยใจเด้อ
ครับ
38 นาย
ครับผม
ที่เพิ่นปกปักรักษา
ครับ
แต่ผืนแผ่นดินไทยเด้อ
ครับ
ก็ให้เพิ่นไปเกิดเป็นเทวดา
ครับผม
คันชาติหน้ามีจริงก็ให้เพิ่นเกิดมาแล้วเพิ่นเป็นนายพันนายพลเด้อ
ครับผม
ผู้เพิ่นเสียสละให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอา ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตาม
ครับผม เอา ก็สิได้พ้อกันปีหน้าพุ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องของปีนี้เนาะ
ครับ ของปีนี้แล้ว
แม่น แม่น
จังใดก็พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามนำ
ครับ
ช่องใบบุญชาแนล คอกควายพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม
ครับ
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ